ทำไมไม่กลับบ้านกลับบ้านเถอะครับมาปั่นจักรยานทำไมครับทำไมไม่กลับบ้านงดออกกำลังกายเถอะครับออกมาข้างนอกบันเสียงจอ,อมาปั่นจักรยานทำไมเลิกออกกำลังกายสักวันจะตายไหมมีปัญหาจอดรถมาต่อยกับครูก็ได้พวกมึงไม่สบายเหรอกลับบ้านมึงป่วยกันรือยังไงมึงบ้าเปล่าปั่นจักรยานหาพ่อ,อเหรอตอนนี้ ไอคลิปหายคุยจ,จริงเนี่ยไอพวกไร้จิตสำนึกไอมันสมองหมอยเนี่ยไอคลิปหายอันนี้เขาจะจำลองว่าสมมติถ้าเจอจะปฏิบัติได้เดี๋ยวเราจะไปฉีดก่อนเขาใช้คนของเราเป็นตัวจำลองว้าอ่าได้ได้ได้ได <c oughs> อ่ะเอาเลยเอาเลยอ่ะ <c oughs> ผมน้ำเลียนเนี่ยฮะพวกมึงปัดจักรยานหาป้ามึงเหรอ ตอนนี้มึงยังเงียบจะจะออกกำลังกายอีกเหรอมึงไม่สบายกันเหรอมึงป่วยกันหรือยังไงไอ้เหี้ยมากันสามกูท้าลงมาต่อยมึงจอดจักรยานก็ไม่ลงมาต่อยกักบกูไอ้เหี้ยมึงป่วยกันหรือเปล่าเนี่ยจะออกมาทำไมฮะออกมาวิง่งออกมาออกกำลังกายพวกมึงไม่สบายกันหรือเปล่าเขาจะตายกันหมดประเทศแล้วไอ้เหี้ยพ่องตาย ยึดแม่ไอ้เฮียคยุยหรือมาอีกกูจะถีบให้ตกจักรยานเลยฮ่าเจ้าหน้าที่เขาก็เหนื่อยพวกมึงยังมาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานรอบเกาะอีกพวกมึงป่วยกันหรือเปล่าไอเ้เฮียมึงรู้ไหมเป็นโควิดรักษามไม่ทันมันก็ตายมึงตายคนเดียวไม่เท่าไห่ไอเ้เฮีย มึงไปหาป่ายางไปตายในกลางป่ายางเลยไหมคุยจะมึงมาปั่นจักรยานเฮียอะไรในเมืองเนี่ยมันก็มารับมีโอกาสแพร่เชื้อแล้วก็รับเชื้อมึงมั่นใจว่ามึงรอดไอ้เปรตเดี๋ยวกูเห็นใครปั่นจักรยานเข้าด่านนี่กูให้ตำรวจแม่งขอดูใบขับขี่จักรยานเลยนะเขายังไม่ยกเลิกประกาศนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะมึงไม่มีกูให้เขาจับป่าแม่งนี่เลยยึดจักรยานที <an> ่หมดเลยเฮียคุยค anyway, ุณเหนื่อยแล้วนะนะ ที่เป็นร้อยอยยืนอยู่เนี้ยเตรียมความพร้อมจะตายกันอยู่แล้วเนี่ยถามว่าไม่มีใครกลัวเหรอมึงมึงแม่งกลัวกันทุกคนกูนก็กลัวกูไอ้สู้กับคนไม่ยากหรอกสู้กับเชื้อโรคมึงจะเอาอะไรไปสู้กับมานหลเฮียทำให้ประกันตัวโอ้ตายโคนเหนื่อยกันไม่รู้จะเดือยยังไงทุกคนช่วยกัน